ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มา ทำความครับ <coughs> ถางหญ้าครับวันนี้ครับ วันนี้ก็มาถางหญ้าแต่เช้าครับผมวันนี้ จะหกโมงครับ นี่ครับการทำงานครับผม มาทำครับ อากาศเช้าๆครับผม ทำให้เห็นเลยครับ นี่แหละครับการทำงานครับ ยากเยอะครับผม นี่ครับหญ้าเยอะจริงๆครับ อ่าครับทำ นี่ครับ อันนี้เป็นปุ๋ยครับ ฝนดีไปในตัวครับผม เพราะว่าหน้าฝนแล้วครับ แมลงก็เยอะครับ ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยดำๆคันอยู่ต่างหากครับ ฝนตกก็มีพวกนี้มาอยู่ครับผม ครับเช้าอากาศไม่ร้อนครับ นี่ครับจะเริ่มจะเป็นแล้วครับ ครับมันช้าครับทำงานอย่างนี้ แต่ เราจะได้นานครับเพราะว่าเราออกจริงๆ เอาหญ้าออกครับผม ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม ครับปวดเรียนไปในตัวครับ ครับ ตรงนี้ก็ไปตรงนี้แหละครับผมแล้วก็เป็นปุ๋ยต่อไปครับ ไม่ต้องไปไหนครับแล้วก็ ถ้าเหลือก็ไปให้ควายครับ ก็อยู่ที่คอกมันเยอะครับช่วงนี้ หญ้าเยอะครับช่วงนี้หญ้าเยอะ ควายที่เลี้ยงไว้ก็อุดมสมบูรณ์ครับ เขาหญ้าเยอะครับออกจากนี่แหละครับ ยังเหลืออีกครับเอาไม่ทัน นี่ครับทำให้เห็นเลยครับผม นี่แหละครับออกกำลังกายไปในตัวครับ มาบ้านทีไรครับน้ำหนักลดทุกที ไม่ต้องใช้หญ้าฆ่าหญ้าครับ เพราะเราเลี้ยงควายครับเราต้อง เอาหญ้าพวกนี้ไปให้ควายเรากินด้วยครับ นี่ครับ ต้องทำให้ได้ครับใจรักครับ นี่ครับผม อากาศพรวนดินเลยครับผม หน้าฝนแล้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปทำเสร็จเขาจะเอาปุ๋ยมาใส่แล้วครับ ว่าเป็นสูตรอะไรครับ นี่ครับผม แต่งดินไปในตัวครับผม อย่างนี้จะอยู่ได้นานครับ เพราะว่ากว่าเขาจะเกิดนี่ก็ใช้เวลาอีกนานครับเพราะว่าเขาเราลากอะไรเขาออกครับ นี่นะครับ ทำกันเห็นเห็นเลยครับผม ฝนมาแล้วครับต้อง เร่งใส่ปุ๋ยเคมีแล้วครับ ท่านเห็นไหมครับนี่ เขายังจะออกลูกให้เราเห็นเลยครับนี่พอเอาหญ้าออกปั๊บเห็นลูกเลยครับนี่ นี่ลูกเลยครับนี่ลูก เขาก็ไม่สมบูรณ์หรอกครับผม ก็อย่างที่เห็นนี่นะครับสภาพครับ ตอนนี้เราก็มาช่วยกันทำ เขาได้ปุ๋ย เคมีต่อไปนี้ผมจะใส่ ทุกสิบห้าวันครับตัวนี้ผมจะปรุงแล้วเพราะว่าลายหญ้าเข้ามากับฝนมาแล้ว แต่ใส่ไปเยอะแล้วครับใส่นิดเดียว ใส่ใส่ทุกสิบห้าวันครับ บำรุงต้นครับบำรุงใบ ครับมันมีสายน้ำเลยครับเนี่ย ต้องทำงานต้องระวังครับเพราะว่ามีสายน้ำเราอยู่ ครับมีสายท่อน้ำของเราครับ ท่อ พี วี ซี ของเราครับ ครับต้องระวังด้วยครับ ไม่ใช่เราจะสับอย่างเดียวเพราะเรามี มีสายน้ำเราอยู่ครับนี่ นี่ครับคือสายน้ำ เดี๋ยวให้เห็นครับอันนี้ออกเห็นสายน้ำเลยครับผม ครับใช้นานกี่นาทีครับดูเองครับแต่ละแต่ละต้นครับ อันนี้ต้นเล็กนะครับเนี่ย ว่าเราใช้ต้นหนึ่งใช้กี่นาทีกว่าจะเสร็จงานครับผม นี่ยังไม่ละเอียดนะครับเนี่ย อันนี้คือ จะทำตัวอย่างให้ดูครับว่า แต่ละต้นเราใช้เวลาเท่าไหร่ นี่จ้ะ นี่ครับสายน้ำเรา ครับจะให้โดนสายน้ำครับ การทำงานจริงๆครับเนี่ย ใจรักนะครับ ถ้าไม่รักก็ไม่ทำไม่ได้นะครับผม ครับพอทำเสร็จก็จะสวยงามครับ ก็จะดูดีขึ้นครับผม นี่แหละครับ เหนื่อยนะครับไม่ใช่ไม่เหนื่อยครับทำงาน อาศัยว่าเราทำงานแต่เช้าครับได้เปรียบครับ นอนอยู่กลางป่าครับ ลองในไร่นี่แหละครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับสายน้ำ สาย พี วี ซี ครับผม เริ่มเห็นแล้วครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม นี่ครับ จะทำหมดแถวนี้ครับวันนี้ แถวนี้มีสิบเอ็ดต้นครับ วันนี้ต้องทำให้เสร็จครับวันนี้ แถวนี้มีสิบเอ็ดต้นต้องทำให้หมด ในวันนี้ครับผม ต้องประสบ เราต้องตั้งเป้าหมายนะครับการทำงานครับ ว่าวันหนึ่งเราจะทำกี่ต้น งั้นเราจะไม่ไหว เราจะตามใจตัวเองไม่ได้ครับ ต้องมีเป้าหมายครับว่าหนึ่งทำกี่ต้นกี่ต้น แล้วก็ต้องทำให้ได้ทำให้ได้อย่างที่เราคิดตั้งใจไว้ด้วย นี่แหละครับ กลายเป็นความจริงแล้วครับต้นนี้ เดี๋ยวอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเสร็จแล้วครับต้นนี้ ไปดูเวลาครับว่าเราทำเท่าไหร่ต้นหนึ่งต้นเล็กๆอย่างนี้ แต่ต้นใหญ่แล้วก็ช้ากว่านี้อีก นี่ครับพรวนดินไปในตัวครับ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยครับ นี่แหละครับผม การทำงานของ ขนุนพารวยครับ เราไม่ได้ แสดงครับ เราทำนี้จริงๆกลับมาบ้านที่เราต้องทำจริงๆครับเพราะเวลาเราเวลาเรามีน้อยครับผม เราต้องไปค้าขายครับผม จ้างเขาก็ ก็ใช้ทุนเยอะครับ ก็มีบ้างครับจ้างเขา ก็ต้องมีบ้างครับเพราะเราไม่ไหว เราก็ต้องจ้างเขานะครับผม สี่ห้าต้นแล้วก็ยี่สิบร้อยต้นก็ว่ากันไป ราคาเท่าไหร่ก็มาตกลงกัน เหมาเท่าไหร่ ก็มาค่อยมาตกลงกันครับ ก็ ใจรักครับไม่มีอะไรหรอกครับผมที่ทำเนี่ย ใจรักจริงๆครับ ไอ้เรื่องกำไรกำไรว่ากันที่หลังครับผม ขอให้ได้ทำครับผม ขอให้เราได้ทำ ผมก็ภูมิใจแล้ว ผมก็มีความสุขแล้วครับผม ไอ้เรื่องที่ไม่ได้ อย่างนั้นอย่างนี้นะผมไม่คิดครับผม ผมขอว่าผมได้ทำ ผมมีความสุข ความสุขคือการได้ทำครับผม นี่ครับ เกิดการได้ทำได้ทำตามศาสตร์ของพ่อหลวง ครับผม วันนี้ยังไม่สำเร็จไม่เป็นไรครับ โอกาสแล้วมีครับเป็นปีครับ ไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นครับผม ค่อยๆเดินทีละก้าวครับผมเพราะทุนเราน้อยครับ ถ้าทุนเราเยอะก็อีกอย่างหนึ่งครับผม ถ้ามันรกก็อย่าให้แมลงเข้ามาไข่อะไรครับเยอะแยะเลยครับ สัตว์แปลกๆมาไข่ครับ มาไข่ใส่ของเราครับ พอมันรกก็อย่างนี้แหละครับ มันก็ต้องมีสัตว์อื่นมาไข่มาวางไข่ มันตัวพาหนะมาสู่ หลุมของเราครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาด เขาก็มาอยู่อย่างนี้ครับพวกสัตว์แปลกๆพวกแมลงมันก็มา ก็มาขี้ใส่อะไร ครับ ก็มีลูกมีเต้าครับเยอะครับ อยู่ในนี้ แล้วถ้าเราออกเขาก็ไม่มาแล้วครับถ้ามันสะอาดแล้วเขาก็ไม่มาทำแล้ว ที่เขามาเพราะมันสกปรกครับมันมันรก ไม่สกปรกครับเขาต้องทีผู้ผิดมันรกครับผม วัชพืชมันเยอะ เขาก็เลย ต้องมาวางไข่ครับ เพื่อความอยู่รอดของเขามั้งครับตัว แมลง เขาก็หลบหนีศัตรูเหมือนกัน เขาต้องการจะมี เผ่าพันธุ์ของเขาเหมือนกันนะครับเขาก็ต้องมาหลบมาอยู่อย่างนี้ครับ ที่ไหนมันรก ไม่มีศัตรูเขาก็มาวางไข่ เป็นเรื่องปกติเขาจะไปกวนเขา ถ้าเราทำสะอาดเขาก็ไม่มาวางไข่ อันนี้เรา เรารกเอง เขาก็เลยต้องมาวางไข่ อ่าผมแล้วค่อยแต่งกิ่งที่หลังครับ นี่ครับพรวนดินไปก่อนครับ นี่ครับสาย ครับวันนี้คลิปมันยาวครับเดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับผม นี่ครับยังเหลืออยู่ครับนี่ ต้องออกให้หมดครับพวกนี้ อยู่ใต้ต้นนี่ ออกให้หมดครับ อย่าให้เหลือเลย มันจะนำพา เยอะแยะมาหมด ต้องออกให้มันสะอาดจริงๆครับในทำงานต้องทำให้ดีครับผม นี่ครับตัวแมลงพวกมดเพียบเลยครับ นี่ครับสายเมื่อกี้มองไม่เห็นอะไรเลยครับ ครับเรามาดูเวลาครับเราทำต้นนี้กี่นาทีครับผม ครับ นี่ครับภาพโดยรวมครับผม เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาไป สิบกว่านาทีนะครับ สุขใจกดไลค์กดติดตามสวัสดีครับ